เอาละครับผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ของพี่ท่านนี้นะครับผมเหมือนประมาณว่าพี่ท่านนี้คอมเมนต์มาอยากจะให้ผมมาเป็นสื่อกลางหรืออธิบายเพิ่มเติมต่อนิดหน่อยนะครับก็แอร์เคลื่อนที่นะครับผมมันไม่จำเป็นต้องต่อน้ำทิ้งนะครับมันไม่ต้องต่อท่อน้ำทิ้งออกไปเลยนะครับผมส่วนใครที่ใช้รุ่นของผมอยู่นะครับหรือเป็นยี่ห้อของผมแบบเนี้ย คือไม่จำเป็นต้องต่อนะครับผมเพราะว่าแอร์ตัวนี้มันจะมีมอเตอร์หนึ่งอ่ะที่มันอยู่ในเครื่องนะครับมันจะอยู่ข้างล่างฝั่งนู้นอ่ะตรงคอยล์ร้อนอยู่ข้างหลังเลยครับมอเตอร์นี้มันจะมีหน้าที่ปั่นน้ำขึ้นมาตรงคอยล์ร้อนคอยล์ร้อนเราอ่ะมันจะร้อนแน่นอนครับพอมันปั่นน้ำขึ้นมาปุ๊บน้ำมันก็จะระเหยออกไปเองนะครับน้ำมันก็จะแห้งไปอัตโนมัตินั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดแอร์มันเต็ม น้ำมันเต็มหรืออะไรประมาณนี้เครื่องมันจะตัดการทำงานเองครับผมเคยทำคลิปไว้แล้วครับมันจะเป็นไฟสีแดงๆตัดการทำงานส่วนของท่านอื่นอาจจะเป็นตัว E หรือตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับมีหลายตัวนะครับแล้วแต่ของท่านผู้ชมนะครับว่าใช้เป็นแอร์รุ่นไหนๆอยู่นะครับผม ก็คือถ้าเกิดท่านผู้ชมไปปล่อยน้ำทิ้งนะครับบอกได้คำเดียวว่าแอร์เรามันจะทำงานหนักแล้วคอมแอร์มันจะร้อนมากเลยครับลองมาจับตรงเนี้ยแถวเนี้ยคือมันจะร้อนมากเนื่องจากว่ามันไม่มีมอเตอร์มาไม่ใช่ดิเนื่องจากว่ามันไม่มีน้ำมาระบายคอยล์ร้อนนะครับเครื่องก็เลยจะร้อนแล้วก็ทำงานหนักขึ้นนะครับแบบนี้มันจะกินไฟนิดนึงนะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละ สำหรับของท่านผู้ชมคือบอกก่อนนะว่าต่อหรือไม่ต่อดีนะครับส่วนตัวผมนะผมแนะนำว่าไม่ต้องต่อนะครับผมดีที่สุดครับเพราะว่าแอร์เขาออกแบบมาแบบนี้อยู่แล้วก็คือถามว่าจะปล่อยกี่เดือนปล่อยทิ้ง กี่เดือนเอาออกไปปล่อยทิ้งครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าเกิด ให้ผมแนะนำก็ประมาณสัก1 เดือนก็ได้ถามว่าปล่อยเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้น้ำมันเน่านะครับซึ่งน้ำตรงนี้เราไม่ได้ปล่อยเป็นเวลานานๆใช่ไหมครับน้ำมันจะมีขังอยู่แล้วแน่นอนซึ่งตัวนี้มันจะอาจจะแบบจะมีกลิ่นมีเน่ามีเหม็นอะไรออกมาประมาณนี้ให้เราไปแบบเททิ้งได้เลยไม่ต้องเอาไปแบบล้างน้ำไม่ต้องเอาไปแบบเติมน้ำอะไรนะครับเททิ้งไปปุ๊บแล้วเรามาเปิดแอร์เหมือนเดิมแล้วน้ำมันจะกลับมาเหมือนเดิมครับ แอร์เคลื่อนที่นะครับเปิดเป็นปีๆหรือ2ปีก็น้ำไม่เต็มนะครับผมไม่มีวันเต็มนะครับถ้าเกิดน้ำเต็มเกิดจากมอเตอร์พังหรือฝุ่นไปตันทางน้ำนะครับมีแค่นี้นะครับที่จะทำให้น้ำมันเต็มได้นะครับผมเพราะว่าแอร์เคลื่อนที่มันจะมีมอเตอร์ปั่นน้ำของมันอยู่แล้วใช่ป่ะปั่นน้ำเพื่อไประบายคอยล์ร้อนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบทำหน้าที่วนอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไงครับมันก็จะไม่มีวันเต็มถ้าเกิดเต็มก็1มอเตอร์พัง2ฝุ่นตันประมาณนี้ครับมีแค่นี้จริงๆครับผมสำหรับแอร์เคลื่อนที่นะ สำหรับใครที่แบบน้ำเต็มหรือน้ำล้นนะครับ ส่วนน้ำตัวนี้มันจะมาจากคอยล์เย็นครับผมมันจาก ข้างบนตรงนี้มันจะไหลลงมาข้างล่างนะครับมันจะมีท่อของมันอยู่ตอนที่ผมรื้อผมเห็นอยู่ครับว่ามันจะมีท่อไหลลงมาคอยล์ร้อนแล้วก็จะมีมอเตอร์หนึ่งพัดน้ำขึ้นมาอีกเหมือนเดิมเพื่อมาระบายของมันในตัวของมันหน้าที่ก็ประมาณนี้ครับแต่มันจะมีอีกบางรุ่นนะครับที่แบบต้องต่อท่อน้ำทิ้งนะครับรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นเก่าๆอะครับแต่ยี่ห้ออะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันส่วนใครที่ซื้อแอร์มาแล้วมันจะมี ท่อข้างล่างให้ต่อ อันนี้คือเราต้องต่อนะครับ เหมือนประมาณว่าซื้อแอร์มาใหม่ๆแล้วเขาแถมท่อต่อน้ำมาด้วย อันนี้คือต้องต่อนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดน้ำมันล้นออกมา หรือน้ำมันเต็มน้ำมันล้นประมาณนี้เครื่องมีปัญหาหรือเปล่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมเอาฝักบัวหรือเอาน้ำไปขีดตรงคอยล์ร้อนนะครับ แบบนี้น้ำอาจจะเต็มได้เนื่องจากว่า ฝุ่นตรงคอยล์ร้อนมันไปตันทางน้ำนะครับ มอเตอร์ตัวเนี้ยมันก็จะทำงานอยู่แต่ว่าน้ำมันไปไม่ได้ครับ มันตันน้ำก็จะล้นออกมา ถ้าเกิดน้ำมันเต็มล่ะ น้ำมันเต็มอันนี้ก็อาจจะเกิดจากฝุ่นก็ได้ ฝุ่นอาจจะแบบตันท่อนะครับ แล้วก็ไปตรงมอเตอร์ไม่ได้ใช่ไหมน้ำมันไปมอเตอร์ที่พัดขึ้นมาคอยล์ร้อนไม่ได้ใช่ไหมครับ น้ำมันก็จะเต็มนั่นเองนะครับผมแต่ถามว่ามอเตอร์มันพังได้หรือเปล่า มอเตอร์พังได้นะครับ อันนี้คือเราต้องตรวจสอบอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดสมมุติว่าท่านผู้ชมเอาแอร์ไปล้างอะไรเรียบร้อยแล้ว น้ำมันยังแบบเต็มน้ำยังล้นเหมือนเดิม อันนี้คือบอกได้คำเดียวเลย มอเตอร์พังครับผม มอเตอร์ท่านผู้ชมอาจจะไปหวันแล้วนะครับ อันนี้คือส่งไปซ่อมที่ศูนย์หรือหาช่างที่รับซ่อมนะครับ ไปเปลี่ยนมอเตอร์ก็ได้ ถ้าเกิดไม่อยากเปลี่ยนมอเตอร์ล่ะ ก็ทำการต่อท่อน้ำทิ้งได้เลยครับผม ถามว่าทำท่อน้ำทิ้งออกไปแบบนี้มันจะดีเหรอ ก็เหมือนที่ผมบอกมาครับ เครื่องมันก็จะร้อนแล้วก็ มันจะลดความเย็นไปประมาณสัก 1-2 องศาได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ต่อท่อน้ำทิ้งนะครับ ก็อาจจะกินไฟอีกนิดหน่อย อาจจะเพิ่มมา 25 ตังค์ 50 ตังค์อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องมันร้อนอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วคอมแอร์มันไม่ตัดการทำงาน ปกติเปิด 25 องศาจากการทำงาน แต่พอแบบต่อท่อน้ำทิ้งออกไปแล้ว เปิด 25 องศาไม่ตัดการทำงานเลยอะไรประมาณนี้นะมันก็ทำให้แอร์เรากินไฟนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมนะผมพามาชมว่าจะต่อท่อจุดไหนดีนะครับ ก็คือจุดนี้เลย <laughs> ถ้าเกิดบอกก่อนนะ ถ้าเกิดของท่านผู้ชม น้ำมันล้นบ่อย แล้วก็มันเต็มแล้วมันแก้ไม่หายนะครับ ก็คือแบบอาจจะรอช่างหรือแบบรออะไร หรือแบบรอที่จะล้างแอร์ประมาณนี้ให้ต่อท่อตรงนี้ได้เลยครับ เราหมุนตรงนี้ออกมา หมุนตรงนี้ใช่ไหมครับ ออกมาสิมันก็จะมีจุกยางอีกจุกหนึ่งที่เราถอดแล้วก็ไปเอาสายยางรดน้ำอ่ะพวกเนี้ยเอามาต่อได้เลยครับผมต่อแล้วก็เอาไปทิ้งตรงห้องน้ำหรือเอาไปทิ้งอะไรตรงที่จุดไหนจุดหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ให้แนะนำให้ต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมันน้ำล้นหรือน้ำมันเต็มนะครับ รอในการรอซ่อมรออะไรประมาณนี้คือแบบเราเปิดอยู่ดีๆประมาณช่วง 4-5 ทุ่มน้ำมันล้นออกมาอย่างเงี้ยแอร์มันดับใช่ไหมครับ แล้วไม่รู้ว่าจะแก้วิธีไหนก็วิธีนี้ได้เลยต่อท่อน้ำทิ้งแต่ก่อนที่จะต่อนะครับ ผมแนะนำว่าให้เอาไปปล่อยน้ำออกก่อนนะครับ จุดปล่อยน้ำอยู่จุดไหน จุดข้างล่างเลยครับ ผมก็ทำมาซะอย่างนี้ทุกคนจะมองเห็นไหมมันจะ มีจุดหนึ่งอะครับ มันจะมีจุดหนึ่งอยู่ข้างล่างสุดเลย มันจะมีเหมือนกันครับอยู่ข้างล่างนี่แหละ มันจะเป็นคล้ายๆแบบนี้เลย แต่มันจะอยู่ข้างล่างนะครับ แบบนี้เราก็ไปปล่อยน้ำทิ้ง ถ้าเกิดปล่อยออกมาปุ๊บแล้ว น้ำมันไหลออกมาแค่นิดเดียว แนะนำว่าให้เอียงแอร์ประมาณ 90 องศาแล้วได้เลยครับผม เอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้ครับ แล้วแต่ครับให้น้ำมันไหลออกมาครับ หรือเอียงลงมาข้างหลังแบบนี้ก็ได้อ่ะเอียงลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับ น้ำมันก็จะไหลออกมาเองนะครับผม ก็รอประมาณสัก1 นาทีประมาณนี้น้ำก็น่าจะไหลออกหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ปิดท่อข้างล่างได้เลย แล้วก็มาต่อท่อตรงนี้ ปล่อยออกไปนี้คือไม่ใช่ว่าแก้ที่ถูกจุดนะครับ แก้ตัวนี้คือปลายเหตุครับผม ต้นเหตุก็มีอยู่2เรื่องครับ1ฝุ่นอาจจะไปตันท่อทางน้ำที่ผมบอก2มอเตอร์อาจจะพังนะครับ ส่วนผมนะครับมอเตอร์พังยากมากเลย ผมเคยล้างแล้วคลิปนั้นนะคลิปที่เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ผมฉีดน้ำเข้าไปเต็มเลยครับผมมอเตอร์ยังไม่พังอะคิดดูแค่นั้นแหละ แต่ของท่านผู้ชมอาจจะซื้อมาแล้วแบบอาจจะเจอมอเตอร์พังอย่างนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้ก็ไปเคลมที่ศูนย์แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดแบบซื้อมาใหม่ๆนะสำหรับใครซื้อมานานๆแล้วก็จะ ซ่อมเองครับผม <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับผม ก็สรุปให้เลยนะครับผมว่าการที่เราปล่อยน้ำทิ้งนะครับ มันไม่ต้องปล่อยครับ มันไม่ดีครับผมมีแต่ข้อเสียทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดน้ำมันล้นและน้ำมันเต็มออกมารอการซ่อม แล้วนอนไม่ได้เปิดแอร์ไม่ได้ อันนี้ก็จำเป็นต้องต่อออกเพื่อชั่วคราวนะครับ เพื่อให้เรานอนหลับในคืนนั้นนะครับผมอาจจะตอนเช้ามาอาจจะแบบแกะเอาออกแล้วเอามาล้างฝุ่นล้างนู่นนี่นั่น มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมครับแอร์ผมเป็นบ่อยมากบอกก่อนนะครับผม บ่อยอย่างนี้คืออะไรครับผม น้ำเต็มน้ำล้นครับ พอถ้าเกิดอาการน้ำเต็มปุ๊บแอร์มันจะดับไปเลยนะครับผมเปิดยังไงก็ไม่ติดครับผมอาจจะเปิดมาปุ๊บติดได้ประมาณ3-5 วิแอร์ก็จะดับไปอีกเหมือนเดิมครับจะอาการประมาณนี้เลย อันนี้คือน้ำเต็มนะครับ แต่ถ้าเกิดน้ำล้นล่ะ น้ำล้นมันก็จะออกเต็มพื้นเลยครับผมแอร์ทำงานปกตินะครับแอร์จะเย็นนู่นนี่นั่นปกติ แต่น้ำมันจะล้นออกมาตรงพื้นอ่ะเดินมาจับพื้นเนี่ยเปียกไปหมดเลย อะไรประมาณนี้นะครับผม เข้าใจกันเปล่า หรือผมพูดให้ท่านผู้ชมงงกันหรือเปล่าครับ ไม่น่าจะงงกันนะ ถ้าเกิดงงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยจริงๆครับผม ใครอยากเสริมอะไรหรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับแต่ผมจะมาทำให้อย่างแน่นอน อาจจะช้าหน่อยนะครับผม <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ โอเคครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ